เนี่ยลงเนี่ย
มาเบิ่งป่าสะข้างบ้านพี่น้อง อุ้ยปลาไหนใหญ่มาแล้วพี่น้อง ปลาไหนสีทองโอ้ย
งอมยามงอม
อุ้ยสวย
สวยแล้ว ว่า
ไม่ต้องไปหากินไกลเลยจ้ะนี่
คือบอกเขามากกว่าบึก โอ้ยปลามัน กินหลงนั้นหมด กินหลงนั่นไหม ว่าหัน กินปลาเนี่ยมันกว้างไหม
แต่ได้ปลาบึกบ่พี่ เขาขายตัวจักบาท
โอ้ยยัง ถึงมา300กว่าบาท300เงิน ได้มัน ร้อย ว่าเบิ่ง หลายมือ มันย่านฝนตกมันมาเข้าฝนตก ออกปลานี่
ปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาไหนจ้า
ฝนอาบมันเหี่ยวห้อนเหี่ยว ลงเหี่ยว
อุ้ยปลาไหนใหญ่ ปลาไหนใหญ่พี่น้อง อู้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 
ตัวน้อยรุ่นน้อย
เป็นหยัง เดี๋ยวเบิ่งปลานิลก่อนปลาไหนก่อน
ร้าน ร้านนี้มันบุกมาบุกมา
บ่แม่นสะข้างบ้านแม่ก่อนกองดอกสะข้างบ้านพ่อลุง <laughs> เดี๋ยวสิได้มาลักสิทธิ์จักมืออยู่ไปกินกับ ตำบักหุ่งพี่น้องปลาไหนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิตื่นแม่กองพามาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ พี่ตัวบักเอฟ ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง ตัวบักเอฟเลยจ้า อันนี้โซนนี้แม่นกบพี่น้องกบน้อยจ้ะ โซนนี้แม่นกบน้อยจ้ะแม่นหยังเนาะ มีทุกอย่างนะอาหารการกินมีกบน้อยมีฮอดปลาดุกพี่น้อง โซนนี้กบน้อยเด้อจ้า เพิ่นกำลังเลี้ยงโตยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง
ทายเจ้าของเบิ่งแน่เจ้าของกบ
ปุ่นน่ะพ่อกบ
เอา
ตัวบักเอฟเลยเขียวปื้อๆอยู่พุ่นพี่น้อง
โทรศัพท์ในกระเป๋า
โอ้ยเจ้าของกบ เจ้าของกบฮ้องหาโทรศัพท์แล้วพี่น้อง
นั่น
ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง
กินหลาย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอากระเป๋าแม่ก็หอยอยู่
นี่เรากบนี่
โอ้
ใจ
หอยอยู่กระเป๋า
มื้อหน้าแม่กองสิมาลักซิดปลา
เอาจอยไปงมอีหยังวะ
ไปกินกับตำบักหุ่งอยู่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ก่อนเพิ่นสิมาลักซิดเอา
โอ้ยมันเป็นหมู่อยู่แม่ มันขึ้นมันมันอยู่แล้ว น้ำมันว่า
ผู้ใดปลาไหนใหญ่พี่น้องเห็นปลาไหนใหญ่บ่จ้ะเป็นหมู่เลย มาเป็นหมู่เลยจ้ะ
เลือดมันขึ้นสูงมันย้ำว่ามัน
สะออนปลาไหน ช่วงนี้อาจสิบ่เห็นชัดปานใดเนาะเพราะว่ามันก็ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงแต่ว่ามันก็สีครึมๆแหน่จักหน่อย
น้ำมันลาด ฟักไว้ล่ะ ฟักเป็นบ่
เพิ่นมาพี่แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อไปเอาแนวมัน
โอ้
ไม่มา
โหลงไม้พุ่นน่ะปลาไหนใหญ่ลงไม้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หัวหัน นั่น
โอ้
อยู่เบิดมือ
มือหลายบ่ได้
ไม้ไม้ปลาไหนใหญ่ไม้ อุ้ยอันนี้ตัวลูกเพิ่นพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่จ้าตัวลูก โอ้
เดี๋ยวม้วนสายอย่างหูขึ้นมา เนี่ยมันต่างแอบเนี่ยต่าง
เป็นสระข้างบ้านของพ่อลุงเนาะจ้ะของพ่อลุงของแม่ป้านี่แหละ หน้านี่เพิ่นก็ จะเลี้ยงปลาไว้กินจ้ะพี่น้องบ่อึดแตะปลากิน ลายเป็นหยังจ้า เขากำลังเขียวพี่น้อง เขากำลังเขียวเป็นกกเป็นก่อเลยจ้ะ บ่แม่นข้าวแม่กองดอก ข้าวพ่อลุงแม่ป้าคือเก่าแม่กองบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ <laughs> มาขอกินน้ำเพิ่นนี่ล่ะจ้า กำลังงามเลย มาเบิ่งธรรมชาติบ้านๆจ้ะพี่น้อง ตบท้ายด้วยข้าวเขียวจ้า